วันนี้ครับมีไอเดียเทคนิคง่ายๆครับมาแชร์เพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันไม่ชอบที่จะบันทึกรายรับรายจ่ายของฉันเลยเพราะรู้สึกว่าเอ้ยมันยุ่งยาก เทคนิคนี้ครับให้เราครับแบ่งเงินครับแต่ละสัดส่วนของเรา แล้วโอนเข้าไปคนละบัญชีธนาคาร อย่างเช่น สมมุติเงินเดือนของเราครับมีอยู่ 30,000 บาท โอนเข้ามาที่ธนาคาร ไทยพาณิชย์ แล้วก็จัดสรรงบประมาณเลยว่าเฮ้ยเราจะแบ่งเงิน 30,000 บาทนะครับเป็นก้อนอะไรบ้าง อย่างเช่น เราตั้งงบไว้ค่ากินเดือนนี้ครับรวมค่าเดินทางอยู่ 10,000 บาท แล้วก็เอาเงิน 10,000 บาทครับโอนไปอีกธนาคารบัญชีหนึ่ง เช่น โอนไปที่ธนาคารกรุงไทย เริ่มต้นธนาคารกรุงไทยเราก็จะมีเงิน 10,000 บาท ค่าจิปาถะอื่นๆที่จำเป็นอีก 5,000 โอนไปที่ธนาคาร กรุงศรี และ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อเติมเต็มซื้อความสุขให้ตัวเองอีก 2,000 ก็โอนไปที่ธนาคารกสิกรไทย ทีนี้แต่ละบัญชีของเราครับก็จะมีเงินเริ่มต้นช่วงต้นเดือนมาใน budget ของแต่ละงบประมาณครับขึ้นมาแหละ ถ้าเราต้องไปซื้อของกินเราก็ใช้บัญชีกรุงไทย และโอนจ่ายโอนจ่ายไปเรื่อยๆพอถึงกลางเดือนเราก็ดูซิว่าเฮ้ยยอดเงินของเราเหลือเท่าไหร่ เราคุมงบประมาณได้ไหมตั้งแต่กลางเดือนไปถึงสิ้นเดือนพอหรือเปล่า ส่วนบัญชีอื่นก็ทำเช่นกันครับ มันจะทำให้เราครับสามารถที่จะคุมงบประมาณการเงินของเราครับ เห็นชัดเจน ไม่จำเป็นต้องทำบันทึกรายรับรายจ่ายต่อวันก็ได้ อันนี้เป็นทริคง่ายๆครับ ลองเอาไป adapt ใช้ดู